ใจทำด้วยอะไร จิตใจเธอทำด้วยอะไร โอ้โห ออกการันตีจริงๆฮะ ไม่น่ารอด รอบนี้ก็เป็นอีวานคอปนะครับ อันนี้คือเนคอสมี sense ฮะ มี sense <laughs> เอาวาดรูปให้เขาหน่อย วาดรูปเจแล้วก็หัวหยิกๆหัวหยองๆนะฮะ นี่แหละ รูปอีวานคอปฮะ แล้วก็ตาโตๆฮะ ตาโตๆมีปากด้วยไงโอเค <laughs> อีวานคอปออกแล้วฮะ ออกแน่นอนตรงนี้ ไม่รอด ไม่รอดใครทั้งสิ้น เรียบร้อยมาแล้วเจมาแล้ว มาแล้วจ้า อือหือไหนดูดิ <laughs> โอ้ my god โอ้โห นี่มีการหักไมค์ด้วยหักไมโครโฟน หักทำไมเจ๊ โอเคฮะ ก็ได้อีวานคอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของรหัสนี้เนาะ ฮัลโหล yo what's up Necross เองครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะ <laughs> แห่งเบาและแห่งเศร้าอีหลีวะ คือคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุ่มตัวละคร โอ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนภาพก่อนกูจะอ้วก อ่ะโอเค ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุ่มตัวละคร SS ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ก็คืออีวานคอปเนาะจริงๆอ่ะอยากจะข้ามมากๆเลย แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเนาะยังไงเนคอสก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตู้สุ่มกันก่อน รหัสนี้อนัทก็เล่นให้เหมือนเดิมนะครับ มีใบ <laughs> โอ้เห็นแล้วเศร้าอุ้ยดูดิเฮ้ยแต่ว่า skill เขาอลังการนะ skill ultimate อะเดสวิงคือ ประมาณนี้ มีแบบแปลงร่างเขาเขาเรียกว่ามีแบบอ่าแยกร่างแยกหัวได้ด้วยฮะเจ็ดสิบเก้าใบการันตีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจอีวานคอปจะการันตีไหมสิบใบแรกไปกันก่อนเลยฮะคุณผู้ชมขีดหนึ่งที่แบบรวดเร็ว นี่พี่ไหวทั้งสายน้ำไปฮะหนึ่งดอกไม่รู้ว่าตัวอะไรอ๋อเป็นอาบิดาโอ้โห มาแล้วฮะ จังหวะนี้มาแล้วฮะ แล้วก็ skip ไปเลยฮะ อีกสิบใบไปเลย เมื่อกี้เราขีดทางขวาใช่ไหมทีนี้เราขีดทางซ้ายมา เรียบร้อยฮะ กด skip เหมือนเดิม skip ไปฮะ แล้วก็กดรัวๆ นามิมาฮะ นามิมา อยากการันตีได้ไหมตัวเนี้ย ขอยังไงก็ได้อยากการันตีเลย วิถ้าการันตีนี่เศร้าจริงนะคุณผู้ชมนะ โอเคมาดูมาดู ดูฮะว่าจะออกหรือเปล่า โอเคยี่สิบใบละลุยกันต่อฮะ เมื่อกี้ขีดขวา ขีดซ้าย ต่อไปก็ขีดกลางฮะ นี่ดอกนี้ลุดลงมาหนึ่งทีฮะ จังหวะนี้แล้วก็ skip ฮะหนึ่งสองมา เร็วๆ ดอกนี้ต้องได้ SS แล้วนะครับ ถ้าออกการันตีนะ บอกเลยว่า โอ้โห ช้ำใจใจฉันแทบขาด เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันว่า จะออกการันตีไหมฮะ คุณผู้ชมคิดว่าการันตีไหมในคอคิดว่าอ่าน่าน่าจะโดนการันตีแหละฮะ โอเค ตอนนี้เหลืออีก สี่สิบเก้า ใบตีไปกลมๆ ห้าสิบ ใบแล้วกันลุ้นกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวรอบนี้จะวาดรูปหัวใจให้เจ๊แกหน่อยแล้วกันนะ โอเค เนคอสรักเจ๊นะ เจ๊รีบออกมานะ เจ๊อย่าการันตีนะ มา เจ๊มา หัวใจแบบสวยมากเลย เนคอสตั้งใจว่าเจ๊ต้องออกมาแล้วล่ะ เจ๊ต้องออกมาแล้ว เจ๊จ๋า เจ๊มาแล้ว เจ๊เร็ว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 อีวานคอปฮะ แต่ว่าตอน อุ้ย ได้ SS มาเอ้ย ได้ S ไม่ใช่ SS S ตัวนี้คือ อ่า เบลมี่ฮะ ก็ยังดีฮะ ซึ่งตัวอีวานคอปนะครับ ตอนที่เขากลายเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนที่เขาเป็นเทยอ่ะ อุ้ย เนรับไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่ได้บูลลี่หรือว่าเหยียดต้องเฟยเออเนก็ชอบอยู่หรอกอืมใครๆเขาก็ชอบกันอ่ะทีนี้เราวาดรูปหัวใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวาดรูปลูกศรด้วยแล้วกันเนาะซึ่งลูกศรนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่ลูกศรปักเอื้อหัวใจเรียบร้อยแล้วก็มีขนนกครับขนนกตรงนี้อ่าเรียบร้อยโดนหัวใจปักอก มาดูสิ เอส เอส ต้องออกแล้วล่ะอีวานจ๋าอุ้ยอย่าการันตีเลยขอร้องเหอะอย่าการันตีสงสารอนัตหาตัวไว้เออ เอามาเท่าไหร่โอ้โหยังไม่ออกว่ะ ไหนดูซิเหลือเท่าไหร่ฮะเหลืออีกยี่สิบเก้าใบการันตีฮะลุยกันต่อเลยรอบนี้เดี๋ยวขอวาดรูปดาวแล้วกันครับรูปดาวมาหนึ่งแฉกสองแฉกสามแฉกสี่แฉกห้าแฉกจัดไปคุณผู้ชมฮะต้องมาดูกันฮะว่าออกหรือเปล่ารอบนี้ลูฟี่ตาเป็นประกายรู้สึกว่าน่าจะออกนะ มันแค่ความรู้สึกหรือเปล่าฮะมันก็อาจจะใช่แต่ถ้ามันออกมันก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแล้วเออความรู้สึกเราสื่อถึงกันนะอีวานคอปความรู้สึกของเธอกับฉันมันช่างสื่อถึงกันเหลือเกินมันต้องสื่อถึงกันสิอีวานคอปอีวา คือต้องบอกไว้ก่อนเลยถ้ามันออกการันตีนะตู้หน้าก็คิดว่าน่าจะการันตีเหมือนกัน <laughs> คือตู้หน้าไม่รู้ว่าตัวอะไรจะออกมาให้สุ่มนะครับต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งตอนนี้มี spoil ว่าจะเป็นมันโก้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อรอบนี้ขอแบบมนมนวนๆเลยแล้วกันมาโอเค ไม่รู้อะไรแล้วคิดไม่ออกแล้วฮะตอนนี้ อีวานคอฟมาการันตีโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะเออ มาฮะโอ้โหระดับ A มาหนึ่งตัวครับ มาเร็วอีวานคอปอ่ะอีวานคอปอ่ะเอาไว้ออกการันตีแน่นอนนะ <laughs> เศร้าโอเคฮะคุณผู้ชมมันการันตีแน่นอนแล้วอุ้ย S โอ้โหนึกว่า เอส เอส โถเอ้ยดีใจหมดเลย อุซบซงเงคิงอ่ะก็ยังดีฮะไหนดูซิ เหลือเก้าใบนะครับเดี๋ยวเนคอสจะสุ่มทีละใบเนาะมาลุ้นกันว่าอีวานคอปจะออกหรือเปล่านะครับผมมา skip เลยอันนี้ระดับ A ครับอุซบเหมือนเดิมเลย สุ่มต่อครับ อาชึบมา ขีดซ้ายขีดขวาฮะรอบนี้อุซบฮะไม่เป็นไร มา อีวานคอปมาอันนี้คือคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าเนคอสเนี่ยไม่อยากสุ่มเลยตู้นี้ <laughs> ดูจากการวาดรูปก็น่าจะรู้แล้วฮะวาดได้แบบขี้เกียจมากอ่ะจะการันตีแล้วก็จัดมา โอเคฮะมาเร็วอีวานคอปเร็ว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 ออกแล้ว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 เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยใบหมดแล้วเด มาเร็วยังฮะยังฮะยังอยู่ฮะยังอยู่โอเคเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือสามใบการันตีมันออกการันตีจริงๆนั่นแหละการันตีเกมนี้อยู่ที่เก้าสิบใบนะครับคุณผู้ชมครับใบทองหรือว่าตั๋ว ticket เนี่ยก็ยังสามารถหาได้ง่ายๆนะครับผมเอาละอีกสองใบออกการันตีเปล่าดูดิ ใจทำด้วยอะไรจิตใจเธอทำด้วยอะไรโอ้โหออกการันตีจริงๆฮะไม่น่ารอดรอบนี้ก็เป็นอีวานคอปนะครับอันนี้คือเนคอสมี sense ฮะมี sense <laughs> เอาวาดรูปให้เขาหน่อยวาดรูปเจแล้วก็หัวหยิกๆหัวยองๆนะฮะนี่แหละรูปอีวานคอปฮะแล้วก็ตาโตๆฮะตาโตๆมีปากด้วยไงโอเค <laughs> อีวานคอปออกแล้วฮะออกแน่นอนตรงนี้ไม่รอดไม่รอดใครทั้งสิ้นเรียบร้อยมาแล้วเจมาแล้วมาแล้วจ้า ไหนดูดิ <laughs> โอ้ my god โอ้โหนี่มีการหักไมค์ด้วยหักไมโครโฟนหักทำไมเจ๊โอเคฮะก็ได้อิวานคอฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของรหัสนี้เนาะเดี๋ยวเนคอสขอไปดู skill คร่าวๆหน่อยละกันนะครับในส่วนของตัวละครอิวานคอฟเนาะไหนดูซิตัวละครอยู่ไหนเอ่ยอ่าอยู่นี่อยู่นี่มาแล้วฮะมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ combo เนี่ยเดี๋ยวรอคลิปหน้านะแหมเช้าๆแบบนี้นี่ไก่ขันบ่อยมากเลยฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา <laughs> อันนี้คือท่าเดินนะไฟ อะไรเนี่ยโอ้ my god แล้วก็ไหนดูท่า dash สิปึ๊บปึ๊บ <laughs> มันกลิ้งนี่หว่าไม่ใช่ตีลังกามันกลิ้งฮะโอเคที่ดูคลิปตอนนั้นน่ะนึกว่ามันตีลังกาสรุปมันกลิ้งนะครับผมทีนี้มาดูการโจมตีหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอุ้ยได้เรื่อยๆเหรออ๋อน่าจะตีต่อเนื่องได้เรื่อยๆครับโอเคทีนี้เนคอสขอไม่นับแล้วกันเนาะเนี่ยตีต่อเนื่องได้เรื่อยๆเอ้ยใช่ปะเนี่ย ตีต่อเนื่องได้ไหมเอ่ยไม่ได้เหรอ นึกว่าตีต่อเนื่องได้ไหนดูซิ อันนี้คือกดรัวๆเลยนะ อะชึบ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่สามารถตีต่อเนื่องได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการโจมตีแต่ละครั้งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าครั้งนะครับผมสำหรับการโจมตีนะทีนี้เนคอสจำได้ว่าถ้าเรากดค้างนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองกดโจมตีค้างดูนะอะชึบนี่ไง อ๋อ มันเป็นเหมือนการเก็บ buff นะครับผมเป็น buff ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงรูปมือที่เป็นรูปมือหงายขึ้นนะครับเดี๋ยวลองกดอีกหนึ่งรอบนะอะชึบ เออกดชาร์จค้างได้นะครับแล้วก็เป็น super armor ด้วยนะอีกหนึ่งรอบนะ อะชึบอืมประมาณนี้อีกหนึ่งรอบฮะ เออชึบชึบถ้าเรากดแบบนี้ได้ไหมอุ้ยได้ฮะได้เฮ้ยแปลว่าเราสามารถกดค้างได้ทุก pattern เลยนี่เดี๋ยวเอาใหม่นะกดโจมตีหนึ่งครั้งแล้วกดค้าง อ๋อ กดโจมตีหนึ่งครั้งจะเป็นการสะสม buff ด้านล่างนะครับผมเป็น buff รูปมือคว่ำนะกดโจมตีสองครั้งแล้วก็กดค้างไม่ได้ฮะอีกหนึ่งรอบอะชึบอันนี้กดหนึ่งครั้งแล้วก็กดค้างนะครับแต่ถ้าเรากดค้างเลยนะครับจะเป็นการสะสม buff ด้านบนนั่นเองนะครับผมตามนี้นะการสะสมข้างบนจะเป็นการกดค้างนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นการกดโจมตีหนึ่งครั้งแล้วก็กดค้างนั่นเองนะครับตามนี้นะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แรกกันเลยครับ ไอ้แน่ skill แรกจะเป็นการขยายหัวนะครับผมแล้วก็สามารถกดซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง เอ๋อใช่หรือเปล่าเนี่ย เอ้าทำไมกดได้เรื่อยๆน่าจะเป็นเพราะเราสะสม buff แน่เลยเดี๋ยวเนคอสลองอีกหนึ่งรอบนะครับผมโจมตีแล้วก็กด skill นี้เออเดี๋ยวจะลองทำให้ buff มันหายหมดก่อนนะครับ โอเคโจมตีเอา buff ออกให้หมดก่อนโอเค buff ออกหมดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รี skill ก่อนฮะ buff ออกเออเอาไม่ออกเหรออ่าโอเคตอนนี้ buff ออกหมดแล้วฮะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเนครอสจะลองโจมตีแบบไม่ใช้ buff ดูนะ ตัวละครที่มีการสะสม buff แบบนี้นะครับ combo มีเยอะแน่ๆฮะหนึ่งที่แล้วก็กด skill นี้ อันนี้คือ skill หนึ่งขั้นที่สองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะทีนี้ไหนลอง skill ที่สองสิ นี่แน่เดสวิงกึ แล้วก็กด skill หนึ่งได้นะครับ เหมือนจะเป็นการรี skill หนึ่งด้วยนะ อ่าประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวลองอีกรอบนึง skill หนึ่งใช้ไปก่อนอ่ะแล้วก็ skill หนึ่งขั้นที่สอง skill สองอ้าวไม่ได้รีนี่หว่าคิดไปเอง <laughs> ขอโทษฮะ นึกว่ามันรีไง โอเคทีนี้เดี๋ยวลองแบบนี้ดูซิกดค้างได้ไหม กดค้างไม่ได้นะครับผมกดค้างไม่ได้นะ แล้วก็ skill สองกดค้างได้ไหม skill สองกดค้างไม่ได้ครับ ไหนดูระยะหน่อยสิตรงนี้ เอ่อไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลประมาณใกล้ๆกลางๆนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่เลย โอเคทีนี้ไหนลองกด skill ค้างสิ อ่าพอกด skill ค้างแล้ว skill ที่สองรูปแบบจะเปลี่ยนไปนะครับ ไหนลองกดซิ เอาจะเป็นการพุ่งนะครับ จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนั่นเองนะ อีกหนึ่งรอบปุ๊บ แล้วก็กดพุ่งเข้าไปหาศัตรูไอ้แน่ ประมาณนี้ครับผม เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเนครอสจะกดโจมตีหนึ่งครั้งแล้วก็กดค้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ skill สองให้คุณผู้ชมดูนะ ว่ารูปแบบมันจะเปลี่ยนไปไหมอะชึบอะชึบกดค้างปุ๊บอ่าไม่เปลี่ยนนะฮะ จะมาเป็นรูปแบบนี้เอ้ยหรือว่าเปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนนี่เฮ้ยมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยน เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ อันนี้คือแบบปกติเลย นี่แน่เดสวิงคือ แล้วก็กดโจมตีครั้งหนึ่งครั้ง แล้วก็กด skill ที่สอง ปั้งประมาณนี้จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับผม แล้วก็เราจะกดโจมตีหนึ่งครั้ง แล้วก็กดค้าง หลังจากที่เขาหันหน้ามาทางนี้ กด skill อีกหนึ่งที่จะเป็นการ <laughs> ขยายหัวนะ <laughs> เฮ้ย skill มันมีหลายรูปแบบจังวะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill เสริมขั้นแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ skill นี้นี่แน่ อุ้ยแปลงร่างเหรอ โอ้โหตกใจนึกว่าแปลงร่างกลายเป็นตัวผอมฮะ อันนี้จะเป็นการฟาดแส้แบบรัวๆนะครับผม แล้วก็สามารถบังคับทิศทางได้นะครับ ตามนี้เลยนะอะชึบนี่นะนี่แน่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 ประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดู skill เสริมอีกหนึ่ง skill นะครับ นั่นก็คือ skill นี้ อันนี้เหมือนจะเป็นกรงเล็บหรือเปล่า นี่แน่ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลย เป็นการกระโดดฟันนะครับ กระโดดฟันข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับผม ใช่ไหมเอ่ย น่าจะเป็นการฟันข้างบนด้วยนะอะชึบ หรือว่าข้างบนเนี่ยแค่พุ่งนะครับ พุ่งขึ้นไปเฉยๆ เหมือนกับทาฟาก้ารอเนาะ แล้วก็มาสร้าง damage ตอนที่ลงมาข้างล่างนั่นเองนะ แต่ skill นี้นะครับ เหมือนจะสามารถหลบ skill พันธมิตรของศัตรูได้ด้วยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ เอาล่ะทีนี้ skill ต่อมาจะเป็น skill ultimate นะครับ เรามาดู ultimate กันเลย นี่แน่ oh my god <laughs> เดี๋ยวดิ หัวใหญ่มาก เอ้ย มันคืออะไรนี่ <laughs> หัวเบลเลอร์เลยฮะ คุณผู้ชมฮะ ลองหันหน้ามาทางนี้ได้ไหมเนี่ยอ๋อ <laughs> เหมือนรถไฟเลยฮะ เดี๋ยวเนครอสลองกดค้างดูนะครับ ว่าจะมีผลไหม อันนี้คือกดค้างนะฮะ เอ่อ เหมือนจะไม่มีผลนะครับ ถึงจะกดค้างหรือไม่กดค้างน่าจะไม่ต่างกันเนาะ น่าจะไม่มีผลนะครับสำหรับการกดค้างนะครับ แต่ว่าในส่วนของ stack ด้านล่างนะครับ หรือว่าการเก็บ buff ด้านล่างเนี่ยครบหมดเลยนะ หลังจากที่ใช้ skill ultimate เดี๋ยวเนคอสลองดูหน่อยอุ้ยโอ้โห เดี๋ยวดิ โอ้ อ๋อ ถ้าเรามี buff นะครับ เราสามารถกด skill ได้แบบรัวๆเลย ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองนะ เอ้ยโกงเอาเรื่องเหมือนกันนะ เออโกงเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวลองกด skill ultimate อีกหนึ่งรอบฮะ นี่ฮะอ๋อ นี่ไง ถ้ากด skill ultimate เราจะได้ buff ข้างล่างมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากด skill ultimate โดนศัตรู นี่แน่ อ๋อ ไม่ ไม่เกี่ยวนะฮะ นึกว่ากด skill ultimate โดนศัตรูแล้วเราจะได้ buff ข้างล่างเรื่อยๆ อันนี้คิดไปเองฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ultimate ของตัวละครอิวานคอฟนั่นเองนะ เดี๋ยวเนคอสจะลองใช้ skill ธรรมดาให้หมดก่อนละกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปใช้ skill ท่าใหญ่ เอาล่ะทีนี้เนคอสจะใช้ skill ท่าใหญ่แล้วนะครับ ultimate ท่าใหญ่ นี่แน่ โอ้โห โคตรเร็ว เร็วมากฮะยี่ห้อ อืม <laughs> อ่ะลองคิดภาพคุณผู้ชมนะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ใจกลางแล้วก็โดนอีวานคอฟขยายหัวแยกร่างหัวเนี่ย แล้วก็จ้องมองคุณผู้ชมคิดยังไง <laughs> ก็ต้องมีสยองกันบ้างแหละ เออ แล้วก็ได้ buff ในส่วนของ buff มือหงายกับมือคว่ำด้วยนะครับ หลังจากที่ใช้ skill ultimate เนาะ ทีนี้เนคอสไม่มั่นใจครับว่าเราจะฮิวเลือดยังไงอ่ะ ตัวละครอีวานคอฟรู้สึกว่ามันฮิวเลือดได้นะอันนี้เนคอสไม่รู้ว่าฮิวเลือดยังไง ถ้าหากคุณผู้ชมรู้นะครับ ก็สามารถบอกเนคอสไปได้นะ อันนี้คือเนคอสพยายามกดแล้วนะ อันนี้จะเป็นการกดสามครั้ง อ๋อ กดสามครั้งก็กดได้นี่ เออ นึกว่ากดไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ครั้งที่สี่จะมาตรงนี้นะครับ มันคล้ายๆกับว่าการกดรอบเลขคี่จะเป็นการหันไปข้างหน้านะครับ หรือว่าเป็นการสร้าง buff หงายมือนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากเรากดค้างตรงจังหวะเลขคู่นะครับ ตัวอีวานคอฟจะหันหน้ามาทางนี้ แล้วก็ได้รับ buff มือคว่ำนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้กดเลขคู่ โอเค หนึ่ง สอง โอ้ย แต่ว่ากดโจมตีได้เลยนะ กดโจมตีได้ต่อเนื่องเลยนะครับผม หนึ่งครั้ง อ่า แล้วก็กดโจมตีต่อฮะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นการโจมตีใน pattern ครั้งที่สี่นะ เออ เนี่ย อันนี้คือการโจมตี pattern ครั้งที่สี่เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมเออ ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการโจมตี pattern ครั้งที่สี่ อุ๊ย กดไม่ติด <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการสร้าง buff แต่ว่าเนคอสไม่แน่ใจว่าทำยังไงมันถึงจะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว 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 อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เขาจะกดโจมตีหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ครั้งที่ห้ากดค้าง น่าจะกดค้างครั้งที่สี่หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า เมื่อกี้กดไงวะ เฮ้ย งงมากเลยอ่ะ หนึ่ง เมื่อกี้กดติดนะ สอง สาม เอ้ย มันกดยากเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชึบชึบ อ๋อ กดค้าง อ่า ไม่ใช่กดค้างสิ เขาเรียกว่ากด double อ๋อเอาละเอาละโอเคเดี๋ยวเนคอสทำความเข้าใจแป๊บนึง อ่าอันนี้ไม่ติดนะหนึ่งสองสามสี่ห้ากดค้าง อ้าวไม่ติดฮะเอาใหม่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้ากดค้าง อ่าไม่ติดฮะเฮ้ยเมื่อกี้กดยังไงวะกูงงมากเลย เดี๋ยวกูกูงงมากเลยกูกดยังไงวะหนึ่งสองสามอันนี้กดรัวๆ เชือบกดค้างอ่าจังหวะที่เขาโจมตี pattern ครั้งที่สี่สามารถกดค้างได้ครับหนึ่งสองสามสี่อันนี้กดค้างได้อุ้ยแป๊บหนึ่งกดไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่กด double click ค้าง เอ้าไม่ติดเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ทำติดได้ไงวะหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะเฮ้ยมันกดยากอยู่คุณผู้ชมฮะเนี่ยขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่อันนี้กดสี่ครั้งแล้วก็กดค้างอ่า ประมาณนี้เอาใหม่นะหนึ่งสองสามสี่ อ่าประมาณจังหวะที่เขาโจมตีแบบอ่าหมัดนกกระเรียนนะฮะหมัดงูฉกแบบรัวๆหลังจากนั้นก็กะจังหวะแล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ตึ๊บตึ๊บกดค้างอ่า ประมาณนี้ได้แล้วได้แล้วเฮ้ย คงใช่เล่นนะเจ๊เดี๋ยวลองใช้ skill ให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวนี้เขาจะใช้ skill ให้หมดเลย โอเค อ่ะอันนี้ skill หมดแล้วนะครับจะลองกดจังหวะที่ฮิวเลือดดูนะว่าตัวละครนี้จะได้รับ buff หรือเปล่านะครับหนึ่งสองสามสี่กดค้างอะชึบอ๋อฮิวเลือดเฉยๆฮะไม่มีอะไรแต่ว่าตอนฮิวเลือดเนี่ยเป็น super armor ด้วยนะครับไหนลองสู้กับตัวละครเขาหน่อยมาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้งค่าปุ่มนิดนึงอย่างน้อยให้มีปุ่ม dash หน่อยก็ยังดีฮะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาสู้กันคิสรุมา เอาเจ้าเอาเจ้าเอาเจ้านี่แน่มูตักชิลิเคน นี่นี่นี่ ultimate ไปเอาไม่ทันฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ skill โอ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดนฮะโดนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยฮะโดนอยู่โดนอยู่เอาละหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็กดค้างเอ้ยหิวเลือดหิวเลือดหิวเลือดแล้ว dash หนีหิวเลือดแล้ว dash หนีฮะ หนึ่งเอ้ยอย่าเข้ามานี่แน่ หนึ่งสองสามสี่โอ้ยโดนสะท้อน damage ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กระโดดขึ้นอุ้ยกระโดดไม่ขึ้นฮะไม่เป็นไร อันนี้คือทดสอบ skill ไปก่อนนะฮะ ให้เขาล้มก่อนอุ้ยอุ้ยโดนฮะโดนแล้วคิสรุเอาแล้วฮะอยากดูว่าเราจะเพิ่มเลือดเนี่ยกี่ครั้งถึงจะเต็มหลอดนะโอเคหนึ่งสองสามสี่โอ้ยไม่ได้ว่ะ มันต้องทำจังหวะที่อยู่ไกลๆศัตรูนะครับโอเคดูเลือดตอนนี้ก็ใกล้หมดหลอดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะลองเพิ่มเลือดดูนะหนึ่งสองสามสี่ตะระตะตัดหิวเลือดนี่แน่ หนึ่งสองสามสี่โอ้ยไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ตะระตะตัดหิวเลือด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามสี่โอ้ยไม่ติดอีกแล้ว กดติดยากเหลือเกินต้องกดรัวๆใช่ไหมเนี่ยโอเคต้องกดรัวๆฮะและกดรัวๆเขาเร็วมากเลยนะ เฮ้ยหิวเลือดเยอะอยู่นะไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เออเนี่ยดูดิ อ่ะชึบชึบชึบ แล้วกดค้างเนี่ยจังหวะกดค้างคือหลังจากที่เขาใช้ skill เอ้ยจังหวะกดค้างก็คือหลังจากที่เขาใช้การโจมตีรัวๆไปแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะกดรัวๆได้เลยปึ๊บเห็นไหม
たくもう。
ประมาณนี้ฮะโกงฮะตัวนี้โกงนะฮะและถ้าเล่นเป็นเนี่ยโกงมากเลยเออเป็นการสะสม buff แล้วแบบไม่ต้องกลัวจังหวะที่ศัตรูเขาเข้ามาเลยจริงๆเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะลองสู้ให้ดูนะ อ่ะมา โอเค
ひどいね。
อุ้ยเข้ามาทำไมไม่ไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาโอเคพอแล้วพอพอพอ
鏡。おお。
<laughs> ไม่แสดงให้ดูแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นใน พี วี พี ให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันเนาะอันนี้คือรีวิว skill คร่าวๆนะโกงมากตัวละครตัวนี้โกงแบบเอ่อโกงมากนั่นแหละเออ <laughs> ถ้าถามว่าอยู่ tier ไหนเดี๋ยวในคอร์สต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ <laughs> มันใส่ตูดให้ดูด้วยเอาละเดี๋ยวตัดคลิปเลยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม